ค่ะนะคะตอนนี้เราต้องบอกว่าเรากำลังจะขึ้นรถไฟขบวนพิเศษ
ใช่ ค่ะ
เรียกว่า
ว่ารถ
ต๊อกแต๊กต๊อกอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่า
นั่นเองนะคะ
เรากำลังจะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินตามทางรถไฟตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นจากสถานีวังโพเนี่ยค่ะ เดินทางไปที่ถ้ำชะนี ซึ่งถือว่าเป็น unseen ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ประมาณเกือบ 5 โมงแล้วนะคะก็เป็นเวลาที่
ประมาณ 5 โมงได้ค่ะ
กำลังจะมีฝนแต่ว่าเราช้าไม่ได้เพราะฉะนั้นนะคะ อยากได้มุมสวยๆของวันนี้ตามไปกับเราค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เหมือนเราหยุดช่วงหนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่าเส้นทางที่ผ่านมาเป็นไงคะ
ค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็หวาดเสียวมากเลยนะคะ เพราะว่ามองลงไปจากข้างบนรถเนี่ยนะคะ อยู่ข้างล่างเนี่ย
เราอยู่บนยอดไม้อ่ะ
ชันมากเลยค่ะ
ค่ะน้องเอเป็นไงกับประสบการณ์ครั้งแรก
โอ้ ตื่นเต้นมากเลยครับ ช่วง เดินผ่านสะพานลอยครับ โอ้โห
เดินผ่านสะพานลอย
นั่งรถผ่านสะพานลอยครับ ช่วงนั้น
สะพานแขวนอะไรเนี่ย
รู้สึกวิววิวอะครับ
ค่ะ
นะคะ
วิวเลย
แล้วก็ของคันของพี่พึ่งเนี่ยอยู่ด้านหลังก็จะมีคุณนิพัฒน์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านแก้วรวมมากับเพื่อนอีกสองท่านเนี่ยมารวมกับเราด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าทุกคนแบบตื่นเต้นแล้วก็ unseen มากแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่เส้นทางที่เรา
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงจุดหมาย
จริงๆเราผ่านถ้ำชะนีมาแล้วเมื่อสักครู่นะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเราจะไปต่อแล้วมันก็จะต้องรีบนิดนึงนะคะ
ไม่ได้ยินนะ
ก็เดี๋ยว
เราจะไปแดนหมามงคล
ต่อไปนี้ใช่เราจะไปดูเจดีย์ที่แดนมหามงคลนะคะ
ค่ะก็ต้องถือว่าเป็น Unseen จริง ๆนะคะแล้วก็ใครที่ไม่ได้ติดตามเทปตรงนี้นะคะ
ค่ะแล้ว
ใครที่ไม่ได้ดูเทปเนี้ยก็อยากจะให้ชมกันในเว็บไซต์ของเรานะคะ หรือเข้าไปใน เฟซบุ๊ก
ค่ะ ไปที่ www.100-stories.com นะคะ ค่ะ
นะคะ เราต้องเดินทางกันต่อเพราะเดี๋ยวรถไฟจะมานะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้มาเห็นตัวจริงเสียงจริง สักนิดหนึ่งกับคนที่พาเรามาในวันนี้ คุณเอกฉัตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
พบกั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลัง
ครับ
ค่ะ
จากที่เราไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้เราออกมานอกสวน
ไซโยก
ค่ะนะออกมานอกสวนจะโยกคุณเอกฉัตรวันนี้พาเรามาไหนบ้างเนี่ยเรานั่งรถไฟแบบนึกถึงรถไฟเหาะ
ครับ รถไฟเหาะ
โอ้ยิ่งกว่าหนังสี่มิติอีก
รถไฟ สามมิติ
ใช่
นะเนี่ย
รถไฟอเมซอนอะไรประมาณ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
อุ้ยนี่สี่มิตินะเพราะมีเหงื่อแตกด้วย
บอกหน่อย
ขอโทษนิดนึงนะครับ ไม่ใช่รถไฟครับ รถต๊อกแต๊ก
ประมาณนั้น
พูดถูกพูดถูก
คุณง่ายคือทุกท่านต้องติดตามชมรายการนี้เท่านั้นท่านถึงจะได้เห็นภาพแบบนี้เพราะถ้าเกิดท่านมาทางรถไฟปกติเนี่ยเราจะไม่เห็นความรู้สึกแบบนี้เพราะน่าจะนั่งอยู่ข้างบนแล้วก็มีแต่เห็นแต่หน้าต่างแต่นี้เรามารถต๊อกแต๊กเนี่ยภาพคือเราได้ใกล้ชิดกับรางเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ใครเอ่ยอ๋อ
ใครเอ่ย
ดิฉันเองค่ะคุณ
พี่ด้วยค่ะสองคนสองคนเลยสนุก
เพราะว่าตรงนั้นนะคะ
พอผ่านปุ๊บก็กรี๊ดเลย
เป็นภาพของความรู้สึกดีๆคุณ
แอดแอด
เพราะว่าตรงนั้นเป็นเหวนะคะ ลึกลงไปแล้วก็มองเห็นแม่น้ำแควสวยงาม
ปกติก็ตกเหว ปกติตกเหวอยู่บ่อยๆไม่ใช่เหรอนะ
เหวรักงานนั้น ขึ้นเองไม่ได้ด้วยนะคะ โอ้แต่เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้มาเห็นด้วยตาแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ตรงนี้เราผ่านถ้ำชะนีมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้เป็น
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่แดนมหามงคล
แดนมหามงคล
แดนมหามงคลเนี่ยรถเข้าถึงแต่ถ้ำชะนีรถเข้าไม่ถึงถ้าเดินก็10
ค่ะ
กิโลหัวหรือท้ายก็10 กิโล
แล้วตอนนี้ทำไมเหตุใดเราถึงต้องพักก่อนคะ
เพราะว่าเราให้มาดูจุดที่สวยที่สุดจุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ผ่านถ้ำชะนีแล้วก็กลับเข้ารีสอร์ท
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องดูขบวนการ
ใช่เรารอ
ของ ดูเวลาของรถด้วยนะคะเพราะ
ของรถไฟ
ใช่
ว่ารถของเราเนี่ยเล็กกว่ารถไฟ
ใช่
แต่คันนั้นต้องหลบแล้วครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับเพราะของเราเป็นขบวนพิเศษครับ
จบแล้ว
อ๋อ
ไฮโซ
นะคะ
มาก
วันนี้เรามากันหลายสิบชีวิตนะคะ หลายสิบชีวิตเลยแล้วก็เพราะว่าเราพวกเราฝาก
ครับ
หัวใจไว้กับคุณเอกฉัตรอย่างเดียวเลยนะ
ๆเออใช่วันเนี้ย
เรามาเพื่ออะไรนะ เพื่อทำชะนี
เพื่อมาดูถ้ำชะนี
ช่ำชะนีครับ
นะคะ
เพื่อทำชะนี
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิวสวยๆ
คือคนพบ หาคำตอบให้กับคนเมืองกาญว่าถ้ำชะนีอยู่ตรงไหนและเป็นแบบไหน
ค่ะ
ครับ
แล้วมีที่มาไหม
สาเหตุที่ชื่อถ้ำชะนีง่ายๆเลยครับมันจะมีปากปล่องเหมือนอุโมงค์
ค่ะ
แล้วเวลาน้ำในแม่น้ำขึ้นเนี่ยน้ำมันจะเข้ามาในอุโมงค์
ค่ะ
และชะนีจะปีนจากหน้าผา มาทานน้ำในอุโมงค์
ถ้ำทานรอดของชะนี
ก็เรียกว่าถ้ำชะนี
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวพวกเราไม่ต้องปีนไปทานน้ำนะคะ
เราไม่ต้องกินน้ำ
ไม่ต้องเพราะว่าคุณ
ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ต้องไป acting อะไรกับเขาด้วยนะ
เอกฉัตรเตรียมน้ำไว้ให้เราที่สวนไซโยชรีสอร์ทแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
ครับ
ครับ
ไม่ต้องกังวล
นะคะว่าเดี๋ยวพี่เกดกับ พวกเราเนี่ยจะเผลอตัวลงไป
ลงไปแบบ
นึกว่า
ครับ เออนิดนึงนะครับตั้งแต่มาเนี่ยผมเห็นพี่แอร์ซ้อมท่านี้ไว้นานเหลือเกิน
แถมร้อง
ไหนลองทำสิ
เอาใหม่ที่อ่ะ
คุณเอกทำ
พี่แอร์ซ้อม
ทำไปแล้วไง
ซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย
ท่านี้ไว้
โฮ้ยไม่
มันคือท่าอะไรครับ
น้องแอร์ทำ
เดี๋ยวเรา
ท่าชะนี
แบบเดี๋ยวพี่
ท่า
เหรอ
ร้อง
ชะนีครับเหาะลงไปกินน้ำพี่แอร์เขาซ้อมไว้
เดี๋ยวพี่ร้อง ตัวเองทำ
แล้วก็มีอีกจุดนะครับเวลาเรานั่งรถไฟผ่านจะเห็นรูปภาพเป็นรูปสลักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออยากรู้ตรง
อยู่ตรงหน้าผา
อ่าฮะ
อ่า
นั้น
เราจะไปหาคำตอบว่านั่นคืออาจารย์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังที่คำสั่งเสียสุดท้ายคือขอให้ญาตินำอัฐิมาไว้ตรงถ้ำชะนีเพราะเป็นจุดที่เคยมาวาดภาพแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ติดตาตรึงใจและอยากจะมีอัฐิอยู่ตรงนั้นไปตลอดชั่วชีวิต
อ๋อที่เป็นรูปปั้น
ที่ถามเมื่อ
ใช่นั่นแหละครับ
ตรงนั้นหรือเปล่าคะ
กี้ที่พี่ถามน้องแอร์
ใช่
อ่าครับ
ว่ามันแปะอยู่ข้างบนนะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อไม่ทราบอาจารย์
เดี๋ยวเราไปค้นหาชื่อกันต้องให้ทุกท่านติดตามรายการของเรา
อ๋ อเราต้องไปค้นหาชื่อเองอ่ะ
ค่ะโอ้โห
ครับ
เดี๋ยวเราจะจอดตรงนั้นครับแล้วก็ถ่ายให้ดูเลย
ค่ะ
พี่ถามยังไงว่ารูปใครเมื่อกี้
อืม
ถามพันคน บางคนยังไม่รู้เลยผมยังจำชื่อไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ยังไม่เฉลยไม่ใช่เลยเหรอครับ
อ๋อที่ไม่เฉลยเนี่ยอะไรนะคะจำชื่อไม่ได้
จำไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆ
เดี๋ยวเรา ใช่ใช่ใช่
ใช่
กัน
ค่ะ
เราไปดูว่าชื่ออะไรแต่เมื่อกี้พี่เห็นแล้ว
unseen unseen
พี่ถามน้อง แอร์วะ
แล้วตรงนั้นนะครับจริงๆอ่ะคือใช้เฉลยกับกรรมกรเนี่ยเจาะช่องนะครับจริงๆมันคือหน้าผาเหมือนช่องขาวๆแล้วก็เจาะไปก็เลยเหลือแง่งหินอยู่ตรงนั้น
ใช่มันเป็นหิน เจาะลงไปเลย
อื
ซีกเดียว
ใช่เป็นหินเห็นไหมเราข้าม
อ๋อใช่ใช่ อืมก็เป็นอีกหนึ่งมิติของทางรถไฟสายมรณะ
ข้ามภูเขา
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
แล้วถ้าสมมตินะคะว่ามีคนสนใจแล้วอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาดูแบบนี้
จะมาอยู่แบบพวกเราเนี่ยทำไง
ต้องนั่งรถไฟใหญ่อย่างเดียวครับแต่บรรยากาศอย่างเงี้ยคงยากเพราะเราต้องจัดเฉพาะจริง
ค่ะ ไม่ได้ใช่ไหมคะต้องจัดเฉพาะจริงๆนะคะ
นี่โอ้โหนี่เรานี่
ครับผม
ๆครับ
สุดยอดว่ะ
นะคะก็หัวละไม่แพงนะคะ
1,500พอ
ไม่ใช่หัวละหมื่นค่ะเนี่ยที่มา
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีบริการด้วยมี
ไม่มีนะคะ
ไม่มี
10,000ก็
ไม่มี
บริการ
ไม่ได้
อันนี้อภินันทนาการจากน้องเขา
พิเศษ
ใช
เลย
ค่รับ
เขาอยากให้พวกเรามาดูไง
ใช่นะคะ ใช่
ครับ
ค่ะ
จริงๆนะคะแล้วก็
โหนี่พิเศษจริงๆนะ
พิเศษจริงๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกฉัตร
อ๋อยินดีครับยินดี
ด้วยนะคะที่วันนี้พาเรามาชมสถานที่ซึ่งคนเมืองกาญหรือคนที่ไม่คนเมืองกาญเองไม่มีโอกาสได้เห็น
จะได้ความรู้จะได้เห็นภาพประสบการณ์
นะคะแล้วก็เห็นภาพแล้วก็ต้องบอกว่าจะได้ภูมิใจกับกาญจนบุรีนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ
ค่ะ
รักเมืองกาญก็ต้องเที่ยวเมืองกาญค่ะ
อะไรหลุดนะพี่ รถไฟมันตามหลังเรามาใช่ไหม รถไฟอยู่กาญบุรีครับอ๋ออยู่เมืองกาญเหรอ ไม่ต้องกลัวหรอก สวยไหมลูก มันก็สวยนะ มันเป็นแสงเป็นช่องมาตรงนี้ ใช่ครับใช่ครับ ตรงนี้ใช่ไหมพี่ อย่าลงนะครับอย่าลงนะครับอันนี้ครับ นี่คือถ้ำใช่ไหมฮะ ตรงนี้คือถ้ำชะนีใช่ไหมครับ อันที่เราเห็นนะครับอันนี้เป็นเกาะเป็นถ้ำชะนีนะครับก็เป็นถ้ำที่เวลา น้ำขึ้นนะครับน้ำก็จะตามกระแสแม่น้ำเนี่ยก็จะไหลขึ้นมาเหมือนกับเป็นปากถ้ำ ระดับเดียวกับตัวแม่น้ำแควน้อยแล้วชะนีเนี่ยก็จะลงมาจากตามผาแล้วก็มากินน้ำตรงนี้นะครับก็เลยเรียกว่าถ้ำชะนีนะครับแล้วก็เป็นถ้ำที่ลึกมากลึกประมาณ10 เมตรนะครับแล้วก็ต่อกันกับตัวแม่น้ำแควน้อยครับอันนี้ก็เรียกว่าถ้ำชะนีหนึ่งเดียวในเมืองกาญครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการชมนะครับเพราะว่าปากทางเนี่ยก็ลึกแล้วก็โอ้โหเป็นเหวเลยอย่างที่พี่เพิ่งเห็นนะครับเป็น10 เมตรเลยแล้วตรงเนี้ยไม่มีใครจะเห็นได้เพราะว่าจะต้องนั่งรถไฟมาแล้วผ่านเลยไม่หยุดไม่มีการหยุด
แล้ว
รถไฟก็วิ่งผ่านเลย
เอกฉัตรมาทราบได้ยังไงคะว่ามีถ้ำชะนีอยู่ตรงนี้
คือพอดีสนิทกับทางรถไฟอะครับ
ค่ะ
เราก็เลยได้ยินชื่อถ้ำชะนีเขาก็เลยบอกว่าอ๋ออยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาจะพามาดูให้แต่เป็นกรณีพิเศษ
อ๋อ
ครับ
นะคะก็ต้องขอขอบคุณพิเศษสำหรับ ทางการรถไฟด้วยนะคะ
ครับขอขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
1 ชั่วโมงกว่าๆนิดๆนะคะสำหรับการที่เราวันนี้เราไปชมถ้ำชะนีก็ต้องถือว่าเป็น
ครับ
unseen มากๆเลยทริปจากนี้เราจะไปทานข้าวกันใช่ไหมคะ
ที่สวนไซโยกใช่ครับ
เอาละค่ะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมหิวหรือยังท้องร้องไหม
ค่ะ
ร้องมานานแล้วครับร้องตอกแตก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 มาตลอด
อ๋อร้องมานาน
เสียงเหมือนรถไฟเลยนะ
ทางเลยครับ
Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy. Take your time, hurry up, the choice is yours, don't be late. Take a rest as a friend, as an old memory. Memory, memory, memory. Come doused in mud, soaked in bleach, as I I want you to be as a trend, as a friend, as an old memory.
ค่ะโอ้โห หลังจากที่จบทริปของถ้ำชะนีเป็นยังไงบ้างคะน้องเอ
ครับสนุกมากเลยครับพี่
ค่ะนะคะ แล้วก็ถึงเวลาอันแสนรื่นรมของพวกเราที่สวนไซโยกนี่แหละค่ะ
จบทริปถ้ำชะนีมาต่อถ้ำกระแสเลยนะครับ
ค่ะ <laughs> นะคะวันนี้นะคะ พาบรรยากาศสวยๆของที่เดอะสวนไซโยกแอดเวนเจอร์พาร์คนะคะมาให้ชมกันนะคะ
ครับ
ปกติเทปเดิมที่เราออกไปเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศช่วงกลางวันนะคะ
กลางวัน
วันนี้มีโอกาสได้มาดื่มด่ำกับบรรยากาศช่วงเย็นของที่นี่
มาชมสะพานเปลี่ยนสีได้
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
โรแมนติกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมและช่วงนี้ก็กำลังถึงเวลาที่รื่นรมของเรา
ครับ
ค่ะก็เราอยู่ที่ร้านอาหารเรือนอาหารชมสะพานนะครับก็เปิดทุกวัน8โมงถึง4ทุ่ม
ทีเดียวนะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับก็
วันนี้เตรียมอะไรไว้ให้คะ
วันนี้เป็นปลาแรดทอดกระเทียมแกงป่าไก่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไข่เจียวเราใช้ไข่เป็ดล้วนไข่ฟูกุ้งสับ
น่าทานมาก
ครับ
สุดๆเลย
อืม
ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ใส่แป้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีผักน้ำมันหอยแกงจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่าย
ค่ะ
นะครับ
นะคะโอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้พื้นพื้น
แทบจะไม่ไหวเลยทีนี้
พื้นพื้น
ไม่เป็นไรพื้นเนี่ยแต่ว่าทรงคุณค่าทุกอย่างเลยเพราะว่าเป็น
ต้องมีเทปหน้าอีก
น่าทานทุกอย่างเลย
อาหาร พื้นบ้านของคนไซโยกทราบเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวมีผัดวุ้นเส้นอีกอย่างนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะ ไม่อยากให้คุณผู้ชมอิจฉานะคะเดี๋ยวเราจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะคะเราจะเอาบรรยากาศยามเช้าสวยๆของสวนไซโยกเนี่ยแหละค่ะมาฝากทุกท่านเลยค่ะ